สวัสดีครับ ผมวุฒนาวุฒิวันนี้ผมมาถ่ายรายการ ข้างหลังภาพนะครับ
สวัสดีครับผมโอ๊ตธนพลมาเป็นพิธีกรคู่ให้กับคุณวุฒิครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเพื่อนๆ6/5ที่ใกล้จะเรียนจบชั้นม.6 แล้วครับ
มารู้จักกันก่อนเลยนะครับ คนแรกนะครับ
สวัสดีครับผมทัทัทัครับ สวัสดีครับผมเอกครับ
สวัสดีครับผมวินนะครับ
สวัสดีครับผมโอ๊ตครับ
สวัสดีครับผมเบลเบลเบล
สวัสดีครับผมตาลครับ
และผมรุจครับ
ครับผมกับคุณวุฒิก็จะมา ถามเพื่อนๆห้อง6/5กับการไปศึกษาต่อที่มหาลัย ว่าเป็นความคิดเห็นยังไงครับ
สำหรับคนแรกเลยนะครับคุณทัศน์นะครับคุณจะไปศึกษาต่อที่โรงเรียนไหนครับ
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ ตามพี่ชายไปครับ
คณะอะไร
พี่ชายเรียนอยู่ที่นั่นเหรอครับ
ครับ
ใช่ครับครับ
คนต่อไปนะครับคุณเอกครับ
ไม่เรียนต่อครับทำนาครับ
เอ้าโอ้
จบ
ทำนานี่จะได้ตังค์เยอะไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ คิดว่าเรียนต่อครับ
คนต่อไปนะครับคุณวินนะครับ
ครับผมจะเรียนมหาวิทยาลัยราชภัฏครับอุบลราชธานีครับ
เนี่ยก่อน
ทำไมถึงอยากเรียนที่นั่น
ตอนนั้นมีซอยสแตนดาร์ดครับผม
ซอยสแตนดาร์ด
มากเลยครับ ผู้คนต้นกะหรี่ครับ
โอ้โห
เยี่ยมเลยครับ
สำหรับคนต่อไปครับคุณโอ๊ตนะครับ
ส่วนผมก็จะไปเรียนต่อราชภัฏที่อุบลเหมือนกันครับเหมือนตามคุณวินไปครับ
ไป
โรงเรียนดีมากเลยครับมีคนอยากไป แล้วมาเจอกับหนุ่มหล่อครับหนุ่มหล่อ เสื้อเขียวครับคุณเบล
เรียนที่ราชภัฏอุบลครับได้ขับ10 ล้อครับ
ครับอุบลมีขับ10 ล้อได้เลย
ครับผม
เรื่องเกี่ยวอะไรกับ10 ล้อ
เพราะว่า10 ล้อมันสวยมากครับ10 ล้อได้เมียสวยครับ
ท่านต่อไปนะครับหล่อสุดครับ
สุดหล่อครับ
หล่อสุดสามโลกครับ
คุณตาลครับคิดยังไงครับ
ในการศึกษาต่อเนี่ยผมก็ จะไปที่ราชภัฏเนี่ยครับราชภัฏ
อุบลเหมือนกันกับสามท่านที่ คุณไม่ต้องพูดอย่างนั้นได้ไงครับ
เรียกของเราครับ
ครับ
อ๋อพูดแบบนี้
เอาเรื่องเดียวไปตลอด
เอามาพูดแบบ
ตอนนี้เราก็มาถึงเพื่อนคนสุดท้ายนะครับเขาเป็นคนที่หล่อที่สุดฮอตที่สุดในห้องเลย
มากเลยครับมากเลย
รุดครับ คุณรุดคุณมีที่จะเรียนต่อที่ไหนนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีครับแต่ว่าคิดว่าอยากจะไปม.อุบลครับ
อ๋อคุณเรียนคณะอะไรนะครับ
คณะวิทยาศาสตร์ครับ
อ๋อ
วิทย์อะไรครับ
คุณเก่งวิทย์คณิตเหรอครับ
ไม่เก่งเลยครับ
ทำไมอยากเรียนที่นั่นนะครับ
รู้สึกว่าสาวจะสวยมากครับสาวอุบลครับ
ไปตามสาวนี่เอง นะครับ
ประมาณนั้นครับ
ครับ วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆ6/5ของเราก็ได้กระซิบมาบอกว่ามีบทเพลงเพราะๆซึ้งๆมาฝากให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ในชื่อเพลงว่า
Unlovable ครับ
Unlovable ครับ Unlovable
และคุณที่ก็มาเป็นมือกีตาร์ให้กับเพื่อนๆของเราเชิญฟังได้เลยครับ
เงียบ เบสเงียบเงียบเงียบ เงียบ
ฉันไม่มีความหมาย รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้
ยิ่งนานเท่าไรยิ่งหมดหวังเมื่อเธอ ไม่เคยเห็นมองที่ฉันไม่เคย เช่นไรเธอจะไม่รักกันไม่รักกันรักกัน ไม่ได้ก็ฝันที่มีก็คงจบไปแต่ตอนนี้ยังมีเวลาที่ฉันจะหาเหตุผลดีๆมาฉุดรั้งเธอตอนนี้แต่ก็รู้ดีไม่มีวัน ให้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ ยังฝันไกลยังคงหวังไว้ในใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ เธอคิดว่าฉันไม่ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรอยากจะขอมีเธอเรื่อยไป ในใจไปอีกแสนนาน
เยี่ยมเยี่ยม